สวัสดีครับพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับ พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้เป็นสดุดีบทที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ
ข้าแต่พระยาเวห์ พระราชาจะยินดีในพระกำลังของพระองค์ ท่านจะเปรมปรีในชัยชนะของพระองค์มากเพียงไร พระองค์ทรงให้ตามใจปรารถนาของท่าน และมิได้ทรงปฏิเสธสิ่งที่ริมฝีปากท่านทูลขอ เสลา เพราะพระองค์ประทานพระพรดีมากมายแก่ท่าน พระองค์ทรงสวมมงกุฎทองบริสุทธิ์บนศีรษะท่าน ท่านทูลขอชีวิต และพระองค์ก็ประทานแก่ท่าน ชีวิตยืนนานเป็นนิจนิรันดร์ โดยชัยชนะของพระองค์ เกียรติศักดิ์ของท่านจึงใหญ่ยิ่ง พระองค์ประทานพระสิริและความสง่างามแก่ท่าน พระองค์ทรงให้ท่านรับพระพรเป็นนิจ และทรงให้ท่านปลาบปลื้มยินดีต่อเบื้องพระพักตร์พระองค์ เพราะพระราชาวางใจในพระยาเวห์ ด้วยความรักมั่นคงของพระเจ้าผู้สูงสุด ท่านจะไม่หวั่นไหวเลย พระหัตถ์ของพระองค์จะค้นพบศัตรูทั้งสิ้น พระหัตถ์ขวาจะพบบรรดาผู้ที่เกลียดชังพระองค์ เมื่อทรงปรากฏ พระองค์จะทรงทำให้พวกเขาเป็นดังเตาไฟ พระยาเวห์จะทรงกลืนเขาด้วยความกริ้ว และไฟจะเผาผลาญเขาเสีย พระองค์จะทรงทำลายลูกหลานของเขาเสียจากแผ่นดินโลก และทำลายพงศ์พันธุ์ของเขาจากมนุษย์ทั้งหลาย แม้เขาทั้งหลายได้ปองร้ายพระองค์ แม้เขาประดิษฐ์เรื่องชั่วร้าย เขาก็จะทำไม่สำเร็จ เพราะพระองค์จะทรงทำให้เขาหนีพ่ายไป และจะทรงเล็งธนูไปตรงหน้าเขาทีเดียว ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงเป็นที่ยกย่องเนื่องด้วยพระกำลังของพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายจะร้องเพลง และสดุดีพระอานุภาพของพระองค์
สดุดีบทที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นคำขอพระคุณพระเจ้าสำหรับชัยชนะ ซึ่งสดุดีบทที่ ยี่สิบ เป็นคำอธิษฐานขอชัยชนะ แล้วสดุดีบทที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นขอขอพระคุณพระองค์ที่ทรงให้ชัยชนะ เพราะฉะนั้นสดุดีบทที่ ยี่สิบเอ็ด เกี่ยวข้องกับสดุดีบทที่ ยี่สิบ นะครับ ข้อที่หนึ่งถึงหกพูดถึงขอขอพระคุณพระองค์สำหรับชัยชนะ ขอพระคุณพระองค์ที่ได้ทรงช่วยให้รอดแล้ว โปรดปรานเนื่องด้วยความรอดที่ทรงประทานให้โดยฤทธานุภาพของพระเจ้า ประชากรสรรเสริญพระองค์ที่ทรงช่วยให้รอด ขอขอพระคุณพระองค์ที่ทรงตอบให้ตามใจปรารถนาของกษัตริย์และเรา ขอขอพระคุณพระองค์สำหรับพรและเกียรติศักดิ์ที่ทรงประทานให้แล้ว ข้อที่เจ็ดถึงสิบสามพูดถึง ความสง่างามของกษัตริย์ที่พักพิงในพระเจ้า กษัตริย์ไม่หวั่นไหวเลยได้เนื่องด้วยพักพิงในพระเจ้าองค์เดียว และสาเหตุที่ชนะได้ก็คือเพียงแต่พักพิงในพระเจ้าเท่านั้น กษัตริย์ที่ได้พักพิงในพระเจ้าแล้วนั้น จะทำลายไม่ว่าจะเป็นศัตรูหรือพงศ์พันธุ์ของเขาด้วย หลุมพรางที่จะทำลายกษัตริย์นั้นก็จะล้มเหลว ขอสรรเสริญพระองค์ที่ได้ทรงประทานชัยชนะ และจะทรงประทานชัยชนะในอนาคต โดยฤทธานุภาพของพระองค์ สรุปนะครับ ชัยชนะของกษัตริย์เป็นชัยชนะของเรา เพราะว่าพระเยซูคริสต์ได้ทรงชนะแล้วเหนืออำนาจของความตายและมารซาตาน โดยกางเขนและเป็นขึ้นมาจากความตาย พระเยซูคริสต์ได้ทรงชนะแล้ว เราก็ได้ชนะแล้วด้วย แม้ว่าเรารักษาความเชื่อก็ยากลำบาก และมารซาตานล่อลวงเราบ่อยครั้ง แต่พระเยซูคริสต์ได้ทรงชนะ เราจึงชนะได้ ชนะนี้ไม่ใช่มาจากความสามารถของตน แต่มันมาจากการพักพิงในพระองค์เท่านั้น เพราะฉะนั้นเราจึงก้าวต่อไปได้ด้วยความเชื่อในพระองค์เท่านั้น ประยุกต์ใช้ได้อย่างไรในวันนี้นะครับ หนึ่ง พระเยซูคริสต์ได้ทรงประทานชัยชนะให้แก่เราแล้ว แต่เคยมีประสบการณ์ ที่เอาชนะการล่อลวงจากมารซาตานโดยความสามารถของตนไหม สอง ถึงแม้ว่า ศัตรูล่อลวงและโจมตีตนบ่อยครั้ง แต่ตนก้าวต่อไปด้วยความเชื่อได้ไหม เพราะอะไร สาม ขอให้แบ่งปันกันสำหรับพรและความสง่างามที่มาจากชัยชนะของพระองค์ที่ทรงประทานให้แก่เราแล้ว สี่ ขอให้แบ่งปันพระพรที่ได้รับจากพระคำของพระองค์ในวันนี้นะครับ ขอให้สันติภาพของพระเยซูคริสต์ทรงสถิตอยู่กับพี่น้องท่านทั้งหลาย และขอให้มี ชัยชนะในความเชื่อในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ